สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะแนะนำวิธีการดึงข้อมูลจากฮาร์ดดิสก์ที่เคยติดตั้งอยู่ใน NAS NAS คือ Network Attached Storage เป็นอุปกรณ์คล้ายๆกับคอมพิวเตอร์เครื่องเล็กๆหนึ่งเครื่อง ทำหน้าที่ในการแชร์ Storage หรือว่าแชร์พื้นที่ในการเก็บข้อมูลให้กับอุปกรณ์ต่างๆในระบบ Network ในสถานการณ์ปกติ ถ้า NAS มันยังใช้ได้ เวลาเราจะเข้าไปดูข้อมูลเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปดูได้จากเว็บเบราว์เซอร์แล้วก็ไปดูในโฟลเดอร์ต่างๆที่เราสร้างไว้เราก็จะเห็นข้อมูลหรือจะลิงก์เข้าไปจากตัว Windows Explorer ก็สามารถเข้าไปดูได้เหมือนกันแบบนี้นะครับคือเวลาเราคลิกไปเนี่ยมันก็จะเห็นข้อมูลต่างๆที่อยู่ใน NAS ทีนี้ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งตัว NAS เกิดเสียขึ้นมาเราจะมีวิธีอย่างไรในการดึงข้อมูลจากฮาร์ดดิสก์ซึ่งอยู่ข้างใน NAS เรามาดูกันนะครับ ตามตัวอย่างที่ผมสมมุติขึ้นนี้นะครับ NAS ตัวนี้ใส่ฮาร์ดดิสก์2ลูก config เป็น RAID 1 ก็คือทำเป็น Mirror RAID ฮาร์ดดิสก์2ลูกเวลามันเขียนข้อมูลมันก็จะเขียนข้อมูลเข้าไปในฮาร์ดดิสก์ทั้ง2ลูกทีนี้ NAS เกิดเสียขึ้นมาผมต้องการที่จะเอาข้อมูลที่อยู่ในฮาร์ดดิสก์ซึ่งติดตั้งอยู่ใน NAS วิธีที่ดีที่สุดก็คือไปซื้อ NAS ตัวใหม่มาเสร็จแล้วก็เอาฮาร์ดดิสก์จาก NAS ที่เสียไปใส่เรียงลำดับฮาร์ดดิสก์ลูกที่1ลูกที่2ให้ถูกต้องเราก็สามารถที่จะลิงก์เข้าไปที่ NAS ตัวใหม่แล้วก็ดูข้อมูลที่อยู่ใน NAS ตัวใหม่ได้เลยนะครับแต่ว่าวิธีดังกล่าวเราก็ต้องไปซื้อ NAS ลูกใหม่มาซึ่งบางทีเราก็ไม่สามารถที่จะรอเวลาตรงนั้นได้ถ้าเราต้องการข้อมูลเร่งด่วนเนี่ยเราก็ต้องเอาฮาร์ดดิสก์ไปเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์เครื่องใดเครื่องหนึ่งเพื่อที่จะดึงข้อมูลทีนี้เรามาดูกันว่าหลังจากที่เราเอาฮาร์ดดิสก์ ที่ถอดจาก NAS ไปเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์เนี่ย เรามีวิธีอย่างไรในการที่จะดึงข้อมูลนะครับเดี๋ยวผมจะเอาฮาร์ดดิสก์ลูกนี้ไปเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ของผมนะครับหลังจากนั้นผมก็จะ ลองเปิดดูว่ามันเห็นข้อมูลที่ผมได้เก็บไว้ใน NAS หรือไม่นะครับตามตัวอย่างเนี่ยผมเก็บข้อมูลเพียงเล็กน้อยเอาไว้ในโฟลเดอร์ Public เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะมีวิธีอย่างไรในการดึงข้อมูล ตอนนี้ผมเอาฮาร์ดดิสก์ที่ถอดออกจาก NAS ไป Connect เข้ากับคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับเมื่อเราเข้ามาที่ This PC ก็จะเห็นไดรฟ์ต่างๆขึ้นมาหลายไดรฟ์เหมือนกันนะครับลองคลิกดูสักไดรฟ์ Windows แจ้งเตือนว่าให้ Format ก่อนจึงจะสามารถใช้ฮาร์ดดิสก์ลูกนี้ได้ ให้เรากด Cancel แล้วก็คลิกโอเค ตรงนี้อย่ากด Format เด็ดขาดต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะว่าถ้าเราเผลอไปกด Format ข้อมูลที่เราหวังจะเอาจากฮาร์ดดิสก์ซึ่งเคยติดตั้งอยู่ใน NAS เนี่ยก็เป็นอันต้องล่มสลายไปอย่างแน่นอน สาเหตุที่เราไม่สามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลในฮาร์ดดิสก์ที่เราถอดมาจาก NAS ได้ในขณะนี้ก็เพราะว่ารูปแบบ file system ของ Windows กับของ NAS ซึ่งพัฒนามาจาก Linux เนี่ยมันต่างกัน เพราะฉะนั้นเราต้องหาตัวที่ทำให้ Windows รู้จักระบบไฟล์ของ Linux นะครับ ให้เราเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่เว็บไซต์ disinternal.com internal เติม s ด้วยนะครับ Enter เข้าไปเสร็จแล้วก็คลิกที่คำว่า Product นะครับ คลิกลูกศรชี้ลงแล้วก็ไปที่ดาวน์โหลด เขาก็จะมี tool ฟรีหลายอย่างให้ดาวน์โหลดมาใช้งาน ให้เลื่อนลงมาข้างล่าง ดูที่คำว่า Linux Reader คลิกดาวน์โหลดเลยนะครับ เป็น freeware product คลิก เลือกเซฟไฟล์ไว้ก่อน หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จก็ดับเบิลคลิกที่ไฟล์เพื่อติดตั้ง อันนี้ก็เป็นการติดตั้งโปรแกรมเหมือนกับการติดตั้งโปรแกรมทั่วๆไป คลิก next next I accept I agree นะครับ แล้วก็รอ หลังจากนั้นก็ติ๊กเครื่องหมายถูก 2 ตัวข้างล่างออก เพราะว่าเราไม่ต้องการอัปเดต ไม่ต้องการที่จะเข้าไปอ่าน help ของเขานะครับ ตัวข้างบนก็คือเวลาเรากด finish โปรแกรมก็จะรันขึ้นอัตโนมัติ คลิก finish หลังจากที่เราเปิดโปรแกรม Linux Reader ขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็น partition ต่างๆ ขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับ เมื่อกี้ตอนเราดูใน Windows เนี่ย เราเห็น partition แค่ 1 2 3 4 5 6 7 6 7 7 partition แค่นั้นเองนะครับ แต่พอมาดูใน Linux Reader เนี่ย มันมีเยอะแยะเลยนะครับ ตรงนี้ให้เราสังเกตตรงนี้นะครับ Physical Drive ก็คือ Hard Disk ที่มีอยู่ในเครื่องเรามีทั้งหมดกี่ลูก ก็คือ Hard Disk ที่ยังไม่แบ่ง partition ในที่นี้ก็รวมทั้ง SSD ตัวนี้ด้วยนะครับ ก็มี 2 ลูก ตัวนี้ OCZ ขนาด 60 กิก ตัวนี้เป็น WD Red ขนาด1 TB นะครับ ทีนี้เรามาไล่คลิกดูข้อมูลของเรานะครับว่าเราจะสามารถที่จะเอาข้อมูลมาใช้งานได้หรือไม่ เราก็ลองมาไล่ดูข้างบนตรงนี้นะครับ ลองได้ดูซิว่าข้อมูลของเราจะอยู่ใน partition ไหน ผมมองไปที่ partition ที่มีความจุมากที่สุดก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เพราะว่า hard disk ลูกนี้ตอนอยู่ใน NAS เนี่ย เราก็สร้างเป็น volume หรือว่าทำเป็น partition แค่เพียง partition เดียว โดยใช้พื้นที่ทั้งหมดของ hard disk ขนาด1 TB ให้เราดับเบิลคลิกที่ partition ที่มีพื้นที่มากที่สุด เสร็จแล้วก็มองหาดูโฟลเดอร์ที่เราเคยสร้างไว้ใน NAS ก็จะเห็นคุ้นๆดาวน์โหลด Home อันนี้ไม่ใช่ Multimedia ใช่ Public ใช่ เว็บใช่ เราก็คลิกที่โฟลเดอร์ Public ซึ่งเป็นโฟลเดอร์ที่เราเก็บข้อมูลไว้เพื่อทดลอง ดับเบิลคลิกเข้าไป เสร็จแล้วก็คลิกที่ New Folder เราก็จะเห็นไฟล์ต่างๆ หรือข้อมูลต่างๆ ที่เราเก็บไว้ใน Hard Disk ซึ่งมันเคยติดตั้งอยู่ใน NAS ทีนี้วิธีที่เราจะเอาเข้ามาสู่หน้าจอของ Windows เนี่ย เราก็คลุมทั้งหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วก็คลิก Save ก็เหมือนกับดาวน์โหลดจากที่ 1 มาไว้อีกที่ 1 เลือก Save ไฟล์ คลิก Next เลือกพื้นที่หรือว่าตำแหน่งที่เราต้องการจะเก็บไว้ที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ คลิกผมเลือกไว้ที่ Desktop แล้วกัน เพราะว่าเป็นการทดลองเฉยๆนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียส เสร็จแล้วก็คลิก Next คลิก Next รอให้โปรแกรมทำการดาวน์โหลดไฟล์จาก Hard Disk ซึ่งเป็นรูปแบบของ Linux ซึ่งเคยติดตั้งอยู่ใน NAS เนี่ยมาไว้ที่ระบบปฏิบัติการ Windows มาไว้ที่ Windows ของเรา เสร็จแล้วก็คลิก Finish หลังจากนั้นก็คลิกปิดโปรแกรม Linux Reader ไป ตอบ Yes เราก็จะเห็นไฟล์ต่างๆขึ้นมานะครับ ซึ่งไฟล์พวกนี้เป็นไฟล์ที่ ผมเคยเก็บไว้ใน Hard Disk ที่เคยติดตั้งอยู่ใน NAS นะครับ สำหรับวิธีนี้ผมคิดว่าเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด แล้วก็ไม่เสียเงินด้วย แล้วก็รวดเร็วทันใจด้วยในการที่จะดึงข้อมูลจาก Hard Disk ที่เคยติดตั้งอยู่ใน NAS สำหรับคลิปเกี่ยวกับการแนะนำวิธีดึงข้อมูลจาก Hard Disk ที่เคยติดตั้งอยู่ใน NAS ด้วยโปรแกรม Linux Reader ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชม แล้วก็ ขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับการกดติดตาม eaksamwa ด้วยนะครับ สวัสดีครับ